วิธีการสร้าง Barcode นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการกดที่ลิงก์เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับผม จากนั้นให้กดรูปแบบของ Barcode นะครับ ตรงฝั่งซ้ายครับ จากนั้นให้ทำการกดเลือกรูปแบบ Barcode นะครับ โดยในที่นี้ให้เราเลือกเป็นโค้ดขีดหนึ่งสองแปดนะครับ เมื่อเราทำการกดเลือกรูปแบบ Barcode เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างทางด้านขวานะครับ จะเป็นตรง Data นะครับ ซึ่งในในช่องนี้นะครับ ให้เราทำการป้อนรหัส Barcode ที่เราต้องการกำหนดครับผม ตัวอย่างเช่น S Y K นะครับ แล้วก็ช่องตรงกลางก็จะเป็น เอ เอ แล้วก็ตามด้วยเลขรหัสนะครับ ซึ่งตรงส่วนของรหัส Barcode เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดปุ่ม Refresh ตรงมุมด้านขวาครับ เมื่อเรากด Refresh เสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าตรงตรง Barcode ทางด้านขวาจะมีการเปลี่ยนตัวเลขจากเดิมเป็น เอ บี ซี อันนี้จะจะเป็นในรูปแบบของที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด เมื่อเราทำการกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราบันทึกอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการปริ้นนะฮะ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ปุ่ม P บนแป้นพิมพ์นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับการปริ้นนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการปรับเลือกขนาดที่เราต้องการปริ้นนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม Print ตรงมุมล่างขวานะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ